สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปซื้ออะส้มผักมากินเนาะทุกคนเนาะส้มผักแซ่บๆกับน้องสาวสองคนลวกเด้อว่ะหาหูคาบเลยรถเฟอร์ว่ะคันนี้นี่เนาะน้องสาวคนงามคนเก่าคนเดิม <laughs> อยากอายหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้ออ้าวคิดว่าจะเข้านี่ทุกคนเนี่ยนี่เราก็ออกมาสู่ทางไปตัวเมืองแล้วเนาะทุกคนเนาะแถวนี้ก็คือสี่แยกสี่แยกไฟแดงเนาะทุกคนแถวโรงเรียนพันลาพันลาเป็นโรงเรียนที่น้องตุ๊กเรียนมาเนาะทุกคนหลังนี่เด้อโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์พันลาเนาะมื้อนี้เขาเจ้าออกออกแรงงานได้ขี่รถออกจากเฮือนน้องตุ๊กมากะมาผ่านโรงเรียนนี่แล้วก็มาผ่านหน่วยแก้วแล้วก็จะไปซื้อส้มผักอยู่ตลาดเมืองเนาะทุกคนส้มผักเขาว่าขึ้นซื้อส้มผักนี่ต้องส้มผักเอ็มเพ็งเนาะอยู่ตลาดเมืองคือแซ่บที่สุดเนาะทุกคนเนาะเออคือแซ่บที่หนึ่งในเมืองซำเหนือเด้อทุกคนเฮาก็ขี่รถไปเพื่อว่าฝนจะบ่ตกใส่เฮาเนาะขี่รถจากเฮือนน้องตุกไปอ่ะตลาดเมืองกับบ่ไกลเนาะตลาดเมืองกับตลาดซำเหนือก็เกอๆกันเนาะทุกคนถ้าเฮามีรถจักรก็เกอๆเนาะนี่คือแบบมื้อนี้ก็บรรยากาศคือแบบเย็นเย็นอากาศช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเด้อทุกคนปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะอากาศเริ่มเย็นเย็นลงบ่แม่นเย็นลงเย็นขึ้นแบบอากาศปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้หมอกสวยทะเลหมอกสวยเนาะถ้าว่าตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปเบิ่งทะเลหมอกแบบเอออยู่จุดชมวิวบ่หรือว่าอยู่จุดที่เพิ่นน่ะเออชมวิวหั้นน่ะหรือว่าเราออกเดินทางไปแต่เช้าๆก็จะเห็นน้ำหมอกแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนหลายเลยเนาะโคตรฝนหลายเลยทุกคนน้องตุ๊กบ่ได้ออกไปไสก็ญ้อนว่าฟ้าฝนนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้โอกาสเนาะน้องสาวมาหาก็พาไปกินอ่าพาไปซื้อส้มผักมากินเนาะส้มผักแซ่บๆของวัยรุ่นซำเหนือ เส้นทางทางนี้ก็ขี่รถไปหอดันวัดโพไซเนาะวัดโพไซเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของของแขวงหัวพันหรือว่าของเมืองซำเหนือนั่นเองเนาะทุกคนวัดนี่เป็นวัดเก่าแก่ที่แบบขึ้นอ่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอ่าเจ้าไชเชษฐาเนาะฟอยหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะเขียวขี้แล้วก็เขียวไปซื้อเนาะก่อนสิฝนจะตกเนาะฝนจะตกเสื้อเฮาเขตเขตเขตนี่ก็เป็นเขตแบบตลาดขายอันเสื้อผ้าเป็นแบบอ่าคนเวียดเอ่อคนเวียดมาขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายเกิบเนาะทุกคนกับเครื่องของก็ค่อนข้างหลายแน่นอนแถวนี้ฟอยยาวแท้เนาะน้องจุกนิดเนาะแบะเขาซื้อมาสมซื้อสมไปกินกันเนาะทุกคนมีรถปะเอ้ยกินเดี๋ยวกินมะขามมากินมาลอยข้าวซอยเหรอลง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 อยากไปไหมอยากไปบ่อยากไปบ่
เดินป่า
อุ้ยเม็ดละนี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่เน่นี่เน่อุ้ยเหอซีมเนี่ยเนอะปะเจ้ามือหยิบแต่ก็อืมความสมดีความจับอ้าวเถอะเด้อเอาหาพันอืมขายของกินสุก
เอาของกินจัง
มกเลยเอ็ม
อันนี้มกหางตัวงัวอันนี้มกปลาอันนี้มกเป็ด
โอ้
นี่ลาบไก่
แต่ขายบ่อ้าวบ่มะขามบ่ยากห้าพันพอเอาสิบบ่เอาสิบพันซะไปลอยข้าวปุ้นแซ่บไปลอยข้าวซอย ได้แล้วเด้อทุกคนไปก็จะกินกันจะรถทุกคนเฮาก็ได้สมผักแล้วแต่ว่าเฮายังคาดอันยังคาดเส้นที่จะลอยเนาะไปซอกซื้อเส้นก่อนเด้อทุกคนน่าจะไปตลาดเตอเนาะ
ทุกคนเนี่ยนี่น้อง
เดี๋ยวซอกกันแจรถตุกก็มาฮอดตลาดซำเหนือเนาะทุกคนเนาะให้น้องไปซื้อเส้นอ่าเมื่อกี้เข้าไปตลาดอันเมืองหันบ่มีเส้นบ่มีเส้นที่จะลอยซื้ออันสมผักของเฮาเนาะนี่เนาะก็เลยว่าได้ลงมาซื้ออยู่ตลาดเตอมาเอาเส้นข้าวซอยเนาะอืมเดี๋ยวให้น้องซื้อมาเนาะทุกคนเดี๋ยวไปกินกันเลยเด้อทุกคนนี่มาหอเทือนอันหลานเหรอเด้อตางโตเสิร์ฟโนกลางโต๊ะเสิร์ฟเหรอเอามาเฮ็ดจุ่มผักลอยข้าวซอยบ่แม่นลอยข้าวปุ้นแซ่บๆก็เจ้านี่นะ
อืม
อ๋อเป็นตาแซ่บ
สมเหรอสมดีเหรอ
สมดีขนาดเป็นละเลยจี๊ดจ๊าดโอ้เป็นตาแซ่บมื้อนี้ผู้ใดจะไปกินข้าวปุ้นเจ้าขิงนำ
เรียนเรียนไป
คาดคาดคาด
เอาเรื่องแล้วก็
<laughs> บ้าหอมหอมหอมขิงเลยหอมมักสะเอาเลยเรามาไวเด้อ
มา มาเลือกเหีย
มาเลือดถวยเหอหล่ะ
มาเลือดด้วย
แต่นี่มาเลือก
เบเบ็ดมือ
มักแค่ไปเช้านี่เนาะ
ตำสมพอคุณกินได้เลยอ่ะ
อ๋อ ป้าสองบวงมาเอือดปน
ยังแสบ
จะแสบประสันเสือเกลือตึมเนาะจากจี๊ดจ๊าดแสดงว่าผู้สาวนี่มักรสเด็ดเด้
นั่นแล้ว
รสเผ็ดเออ
เด็ดคือเจ้าของ
<laughs> รสเผ็ดได้รสเด็ดเด้คือเจ้าของอ่ารสแซ่บสอพอได้กินเนาะสมพักเนาะ
อืม
แม่นเลยเป็นนัว
เอาเซิร์มาเอาขอบคุณเซิร์มันจะจาง
อืมเขาเสื้ออันข้าวซอยเขาบ่ได้ซื้อข้าวปุ้น
ใช่
นักล่ากับซื้อเป็งนัวเหอะอีเลยแซ่บ
ใส่สักทีตัดเขิงซะเนาะ
มันหักใจออกมันถึงหนามมันหักใจออก อุ๊ย
เอามือ
อย่าคอมเลยเอามือก็ได้เขากินเนาะอันนี้คือเสียงข้าวซอยเด้อทุกคนข้าวซอยซำเหนือเหนียวนุ่มหอมอร่อยจาก
แป้งล้วนๆ
ขี้มือ เขาบ่แม่นแป้งเขาเอาเขาเฮ็ด
สิบพันได้คิดว่าสิบ่คิดว่าสิได้ซ้ำเซาเอาออกหั้นเซาออกหน่อยหนึ่งคิดว่าสิได้ส่ำนั้น
เอาก็โลนึงสิบสองพัน
อ๋อ
โลนึงสิบสองพันแล้วเขาอันเขาเอาสิบพันแล้วเขาก็เอาออกในอีกนึงประมาณสองขีดเขาก็ได้แปดขีด
อันนี้กิน
อืมมันเลยจับเลยคนเลย
หอมเอีย
อืมโอ้เต็มซาม
เป็นแรก
กินได้ฟ้าเครื่อง
ใต้แล้วล่ะ
เอาซิมึง
จักจ้างอันเด้อ
เบฮูรสาสต้องซิมเหยื่อมันก่อน
ชิมไหม
แซ่บ
โบจางจักจางอันเด้อเอาเกลือกับแป้งนัวสิเต็มบ่
เฮ็ดได้ซิม
เนาะ
อืม แซ่บ เคยเกิดจึงบอกว่าเขาเสื้อสิแล้วมันจางสเปงนัวตึมเพื่อความแซ่บ
โทรศัพท์กันมานะ
สุดสับกันนี่
เอาโทรศัพท์ฉันละ
โอ้โหแล้ว
เอออยู่นี่ แพทก็สีคือเดียวเลย
ตะกี้มันก็เป็นสีฟ้าเดี๋ยวนี้มันจืด
มันแหละ
เดี๋ยวนี้มันจืดออกมันก็เลยเป็นสีนั้นก็บัดนี้คือสีแสบแล้วบัดนี้
กินจะน้ำซามเลยปะ
เนี่ยเรียกก็ได้ เอาแต่เฮาสะดวกเลยจ้า ชิมมาอร่อยแหละ
บ่เผ็ดอ่ะ
โอ้อย่าว่าบ่เผ็ดเด้เกิดเผ็ดเฮงแล้วก็
แต่แบบ
แซ่บแล้วเนาะ
มันสิ้นไปแล้วหัว
อ่า อืมแซ่บ
เนอขึ้นเนอขึ้นแล้วนี่
บ่มีน้ำแล้ว
มันจูบเอาน้ำมีละนี่
น้ำแห้งก็ตื้มน้ำจางเกลือก็ตื้มเกลืออยู่นี่
บ่ได้กินจักเถื่อ
มันชูไผทูไผ
ทุกไผทุกมัน ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกลับมาเฮือนแล้วเด้อแล้วก็พาหลานๆกินสมกินนั่นแล้วแล้วน้องตุ๊กก็มาเฮือนแล้วก็มีนัดกับอ่าน้องคำ อ่าอันนี้ก็ทางเอกของพี่อันนี้อีกแล้วเด้อทุกคน แต่ว่าอ่า น้องตุ๊กสิได้ออกไปรับน้องคำก่อนเนาะทุกคน ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กอะสิไลลาทุกคนไปก่อนพัก กดไลค์กดติดตามเด้อกดติดตามสองน้องตุ๊กเด้อคือน้องตุ๊กที่ออกไปรับน้องคำแล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อไปเลยจ้าทุกคนบ๊ายบาย